เดี๋ยวเราก็จะลงพับกันต่อนะคะ นี่ เราทา cushion เสร็จแล้วเราก็จะทาแป้งพับนะคะ นี่นะคะ แป้งพัฟนะหน้าทองนะคะ นี่ ดูเนื้อ มีแบบว่าวิ้งวิ้งสีทองด้วยนะคะ ผู้หญิงสมัยนี้นะคะก็ต้องทาแป้งพับด้วย เราไม่ได้แค่พกลิปนะ เราต้องพกแป้งพับด้วย นี่ ใช้ตัวนี้นะคะ ปัดแล้วก็คือหน้าเนียนไม่ drop นะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ ช่วยคุมมัน เติมออร่าทั้งวันนะคะ เสริมพลังมงคล เบิกทางชีวิตให้สว่างไสวสวยแบบปังๆนะคะ สวยแบบมั่นใจทุกย่างก้าวนะคะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ สวยด้วยมงคลด้วยค่ะ